ເດັກກຳລັงสิไปพี่น้องเอ้ย
ໄລ່ ໄລ່ ຢ່າດື້ເດີ້ລູກ ໄລ່
ເນາະ ຄຳປິວ ໂອ້ຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັบสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้กะสาวลาวสิพาพี่น้องไปลอยกระทงเนาะพี่น้อง ก็คือຮີດ12ຄອງ14 คือประเพณีลาวเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ คือวันเพ็ญเดือน 12 นี่คือลอยกระทงนี่ คือมีหยังแด่ มีที่ว่าเดี๋ยวสาวลาวสิให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแด่ แต่คือว่าเฮาสิเอานี่ สิเอาหยังไปลอยนำเนาะ ก็คือมีเส้นผม แล้วก็เล็บมือเนาะ เล็บมือ เพื่อว่าสิเอาไปถิ่มลอยน้ำ แล้วก็ขอขมาเจ้าแม่คงคา แล้วก็เงินเหรียญบาทเนาะ สิเอาใส่ในกระทงนั้น เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งหน้าตากระทงเฮาเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นแนวใด มื้อนี้เฮาก็สิหน้าเหลื่อมเมาๆนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่เฮาก็สิลงกับเด็กน้อยนี่แหละ แต่บ่ฮู้ แต่หม่องอื่นเขาเจ้าสิจัดงานบ่ฮู้ แต่สาวลาวก็คือสิไปลอยกับเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ คือกระทงเฮาเนาะพี่น้อง อุ้ย อันนี้ก็คือกระทงสาวลาว แล้วกระทงปิว สบายดี คำปิว เจ้าคือแต่งตัวงามแท้ ใส่อันนั้น โอ้ งามมาเลยเนาะ ใส่ตะโปงยืนขึ้นเนาะค่ะ ป้า ตะโปง ตะโปงใส่สีแดง ใส่ฮ้อน แล้วสาวคือฮ้อน โตคือหนาว หนาวติ แล้วสาวคือฮ้อน
หนาวแล้ว
ปะ เฮาไป
ไปแล้ว เลย
นี่ก็คือมื้อนี้เฮาสิไปลอยกระทงเนาะพี่น้อง เฮาแต่งตัว โอ้โห เวอร์วังอลังการพี่น้อง มื้อนี้เพื่อเฮาสิไปขอขมาเจ้าแม่คงคา หรือว่าองค์นาคาเนาะ องค์นาคา นาคี นาโคเนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮาได้กินได้ดื่มนำเนาะ ที่ว่าเฮาเอามาใช้มาอาบมาบริโภคมาใช้ประโยชน์เนาะ มื้อนี้เฮากะถือโอกาสสิไปขอขมาเพิ่นเนาะ ก็คือเฮาสิตัดเล็บ เส้นผมเนาะพี่น้อง แล้วก็เงินบาทใส่ในนี้ 4 5 6 บาทเพิ่นว่าเนาะ คือ 6 บาทนี่ก็คือขอกินเวรกรรมอีหยังก็คือให้ตกไหลไปนำน้ำนำในเนาะ แล้วก็คือเฮาสิ เอาแบบว่าสิเอาเงินสิเอาผมอีหยังอะ ถึงเฮาสิไปขอขมาที่เฮาได้กินได้ดื่มได้อิหยังสารพัดเนาะ เพราะว่ามนุษย์นี่ต้องใช้น้ำเนาะพี่น้อง เครื่องบริโภคเฮานี่คือมีแต่น้ำ บ่ว่าน้ำมาจากไสกะเฮาต้องได้ขอขมาเจ้าแม่คงคาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปกันเนาะ
กำลังรวมกลุ่มกัน
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
เจ้าสิไปใส่
สิไปลอยกระทง อ้าวก็ลอยกระทง
อันนี้
อันนี้กระทงของมีผู้ อันนี้กระทงของข่อยเอง
ที่ ออร่าเจิดจ้าเลย
มันบ่ได้ได้นะลูก มันได้อยู่บ่
ได้
ไหน
ฮะ
อ่ะเฮาไปแกล้งเฮาแกล้งหยังแกล้งสาวลาวติอันเนี้ย
แก่งสาวลาว
มาทิ้งแกล้งสาวลาวก็มีแต่สาวลาวเอ้ยเต้ยเนาะ
มันมัวๆเนาะลูก
สาวลาวก็ได้แล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเฮาสิ
อย่าถ่ายเอาอะไรสลามันมัวกล้องเจ้า
ลง
อ้าวอย่าไปอย่าไปผมเห็นหู
เฮาสิลงอันนั้น ลงวัดเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมี
มัวมาบมาบเลย
อีหลาเอา
คนอยู่หรือบ่อยู่วัดก็บ่ฮู้แต่เฮาก็สิไปลอยหั่นแหละเนาะพี่น้อง
ให้เขาลูก
ไปลอยกระทง
ใช้เงินนะลูก
เฮามาฮอดพินแล้วเนาะ
โอ้ยอย่ามาพี่อย่าไปใกล้เลย
ทำขึ้นมาพี่มันบ่เห็น
อันนี้กับผู้สาวสำน้อยเด้ สาวลาวกับปลอมแปลงนำผู้สาวสำน้อย ลูกสาวสมแพงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่นนางบาสบายดีลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
ตอนนี้ก็ สกาเลนะ อภิปุชญามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังอภิวาเท มิกราบลงลูก นะ ภะคะวะตา ธัมมังนะมัสสา มิ สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
โฟกัสโฟกัส โฟกัสผู้นอน
คัจฉามิ
อันนี้เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่เนาะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสร
ลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระธรรม ขอบูชาแด่พระธรรม ผู้ได้นำความสุขมา ผู้ได้นำความสุขมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย ผู้ดำรงพระวินัย พวกข้าน้อยได้เก็บมา พวกข้าน้อยได้เก็บมา เพื่อบูชาพร้อมเพรียงกัน เพื่อบูชาพร้อมเพรียงกัน
ຊ່ວງຮຸນລະຮຸດ ຮຸນລະຮຸກັບອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ການເອົາກະທົງ
ເອົາລົງໄປໃຕ້ສະກ່ອນ ໃຕ້ສະກ່ອນ
ທີມເຮົາ ທີມເຮົາຮອດໃສ? ມີເຈັດ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ ໂອ້ ຄົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ຈັກໜ້ອຍກະໄດ້
ຈົກຕາກັນເດີລູກ ຈົກຕາກັນເດີ. ໄວ້ ພໍ່ປ້າເມົາພີ່ນ້ອງ.
สวัสดีค่ะ
ໄປປ້າເມົາ.
ไม่มีคู่อีกแล้ว
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ມີຄູ່ພີ່.
คู่จิ้นปวดหัว
ອ້າວ ອ້າວ
แก้วปวดทั้งหัว เจ้านอนไปเลย
<laughs> ຄູ່ຈິ້ນແລ້ວປວດຫົວປວດແຂ້ວ ບໍ່ລອດແລ້ວ ໄປພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍແລ້ວແຫຼະ ເພິ່ນຕັດ
ອໍ
ຕັດທ່ອນກ້ວຍໃຫ້.
ອໍ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມຮອບແລ້ວໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຍ່າງລົງ.
ໂອ້ຍ ຂອງເຈົ້ານີ້ຄືຄັບເຄັກ
ຊັບເຄັກບໍ່?
ຄັບເຄັກ
ບີ ອັນນ່າ ຄຳປີວ່າຊັບເຄັກ ກຳລັງຊິໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄລ່ ໄລ່ ຢ່າດື້ເດີລູກ ໄລ່
ເນາະ ຄຳປິວ ວຽນຫົວ. ໄດ້ຂອງໃຜຄືສອງອັນ?
ເດ້ ຂອງລູກຊາຍຫຼ້າ. ນ້ຳຕອບເອື້ອຍນຳ.
ທີມງານສາວລາວນີ້ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງກັນ.
ບີດາໄປລົງວາງຜູ້ວາງມາໜ້າແມ່ພອງຜູ້.
<laughs>
ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ຮູ້ເລື່ອງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອກວ່າຄືນນີ້ເອື້ອຍຂໍຕໍ່ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລື່ອງໄດ້ ຄືຕ້ອງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ ໂອ້ຍ
ເອົ້າ ມຶງ ຢູ່ผมตัวเองได้ลูก เอา อธิษฐาน ตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ป้า เพิ่งมึงดูน้องวามันไปเลยนะ โอ้ย มันไปได้แล้วนะ ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว อ่ะ น้องวีลงมานี่ ลงนำน้องบาน่ะลูก เออ เจ้าอย่าโดนน้ำเด้อ เอา นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
บ้าน้อยไปทางພຸ້ນແຫຼະ. แม่ พวกเรามาถอยออกมา
เออ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເອົ້າ ມີໄຟນີ້ຖື.
ໂອ້ຍ ກູບອກຈະເຖື່ອເລີຍ ເຮັດໄດ້ນີ້ ຄືກູຖ່າຍຍ້ອນຍຸກ ມັນກຳລັງຍ້ອນຍຸກ.
ของเฮาไหลลงมา
ໃສ່
น่ะ
ໂອ້ຍ ທາງມັນເລີຍ ໃສ່ທີ່ຫັກ
ไป ไป
ຂອງອີເພັດອະ ໄປຢູ່ກາງວັງ ຂອງນ້ອງວີລົບເຂົ້າພັກແລ້ວ.
ຂອງເຮົາເຊິ່ງກັບຂອງເອື້ອຍແພນ.
ໂອ້ຍ ມັນລົບກໍບໍ່ເປັນຫຍັງລູກ.
ຂອງເຮົາໄປ
ຂອງອີບີເດ້ບໍ່
ດຽວເຮົານະ ໂອ້ຍ
ປິດກ່ອນ
ງ່າຍ
ມາເດີພີ່ນ້ອງ
ຢູ່ທັບ
ມາ ເອົາ
ຊ້ຳ
ຖ່າຍຮູບນຳ ມາລອຍກະທົງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວລາວບໍ່ມີຄູ່ດອກ ແຕ່ວ່າ ແຕ່ມາເປັນຝູງ ແຕ່ບໍ່ມີຄູ່ ແຕ່ມາເປັນຝູງເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາລອຍກະທົງ ຂໍຂະມາເຈົ້າແມ່ຄົງຄາເນາະ ແລະ ອົງນາຄານາຄະລາດແຫ່ງຫີນບາດານທຸກໆເຊື້ອສາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຂໍຂະມາລາໂທດແລ້ວເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ຊີວິດຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ເລື່ອງໄປພາຍເມືອໜ້າ. ສາທຸ ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລອຍກະທົງເປັນເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ຂອງອີບີກໍລົບເຂົ້າພັງ.
<laughs> ปิวคือมาเห็นฉากแค่ปิวไปหินในกระทงเดียว
อืม
ของเฮาออกกลางถุงคนเดียวทำกัน
นี่น้องวิไปนำน้องวิไปหา
แน่ เด้ไป
สาวลาวอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดายพี่น้องบ่มีคู่ซ้ำ ขนาดกระทงก็ยังบ่มีคู่แล้ว สิให้เป็นมีคู่ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาหน้าของเจ้าขึ้นเงียงเด้งเซงให้กว่าคนมาเรา
เบิ่ง เออ
ไอ้ร้อยน้ำของเฮาผัดน้ำหนาหมู่ยังบ่เบิดยังเลย
อื ม
แพนด้าก็พูดไปน้ำลังกัน แม่ผัดยังอยู่พี่เจ้าน้อยผัดไปยังกับเฮา
เฮาไปน้ำหนาเฮาอยู่กลาง
น้องผู้น้องวีกับน้องปิ้วเขาหากันแล้ว เอาอีหล่าคือได้
ของเอ้ยฮะ
คิด
ของเธอฮอด
สาวพรทิพย์เอ้ยข่อยเห็นเจ้าเด้อเจ้าลงไปหยังในกระทงนะ เออ
ไปอันจม
<laughs> อยากมีคู่
อยากมีคู่
อยากมีคู่ พี่น้องเอ้ยสาวพรทิพย์ ลงทุนลงไปขวาดไปเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย ดากน้องวิพี่น้อง <laughs> ดากน้องวิ
มันโง่เข้ามาแล้วมันเป็น
มันบ่ได้เป็นหยังดอกลุงไป แพนด้าเป็นอะไร
งามกว่าหมู่เห็นบ่ล่ะสีเรื่องอ่อยหอยแล้วก็ยังบ่เบิดพอสิ่งพออย่างเลย
ไผก็ชื่นชมกระทงของไผของลาวเนาะพี่น้องเนาะ ไปกลับกลับ
เฮาผัดบ่เงี่ยงถือไปเลย
โอ้แม่นว่าไปไปเมื่อเมื่อ ไปเมื่อบ้านน้อยไปเมื่อ ตอนนั้นข่อยเห็นเจ้าลงไปงมกระทงเฮ็ดหยัง
มันบ่ไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันบ่ไปแล้วว่ะพี่น้องเอ้ย
มันเขาจะฟัง อย่าปากอย่าปาก
วนเขาแต่พังแล้วว่ะ
ก็เลย ยู่ออกก็ยังบ่ออกก็ยังเข้า
สาว
เอ
ขึ้นอีกอยู่สาวไปใส่บ่
อ
บ่พี่กับพิมพ์ปิวน่ะลบบ่
ใส่
ย่านแม่
โอ้ยมานำกันก็ได้
ไปนำ
ลูกหลาน
ป้าป้าย่าง
แม่เขาสิหาย
ไปไปเมื่อ
ขึ้น
เมื่อเมื่อ
เดี๋ยวห้อง อย่าไปดมเด้อ
ไปป้าเมาเมื่อเมื่อเฮา
ว่า
ไปเมื่อพี่น้องเมื่อ
ไปไปเมื่อเมื่อ
ไปเมื่อเด้อลูกหลานเอ้ย
ไปเมื่อเมื่อพี่น้องเอ้ย วันเพ็ญเดือน12เนาะพี่น้อง อีเกิ่งก็สิเต็มหน่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เปล่งแสงประกาย แวววับ หาไสบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องมาเบิ่ง ถ้าอยากเบิ่งพระจันทร์เต็มดวงต้องมาเบิ่งอยู่บ้านสาวลาว หรือว่าบ้านนาโมงนั่นเองเนาะพี่น้อง พระจันทร์งามงามอีเกิ่งก็งามงามเดือนก็งามงามเนาะพี่น้อง ฮ้องเบิดซุอย่างพันแนวเนาะพี่น้อง ฮ้องเทิงอีเกิ่งฮ้องเทิงเดือน